วันนี้นะครับพามาดูสนามแห่งใหม่ของเรานะครับ ที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ ไม่ไกลไม่ไกลเป็นพื้นที่รวมตัวใหม่ของพวกเราเลยละครับ ก็มีพี่ๆมากันหลายคนเลยนี่รวมถึงบอสของเราวันนี้นะครับ ก็มาร่วมประเดิมสนามของเรานะครับนี่มาดูกันบอส อ่าบอสบอกนี่สนามนี่เฟี้ยวมากเลยอ่าเดี๋ยวไปลองขี่ให้ดูนะอ่าเราตัดภาพมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นทีมเข้าทำสนามกันนะครับ ก็เขามาทำงานกันเป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็นำทัพด้วยแตงกวานะ และนี่พี่ป๊อปของเรานะ
โตแล้วยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอพี่ดินอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พี่ป๊อปจะหัวเราะนะ ตั้งใจทำมากนะครับพี่ป๊อปของเรานะ ตรงนี้เราตั้งใจให้เป็นสนาม enduro นะ มีกองยาง มีขอนไม้ เรียกได้ว่าเป็นสนาม enduro ที่อยู่ไม่ไกลจาก เรียกได้ว่าอยู่ในกรุงเทพเลยดีกว่าว่ะเออ เดี๋ยวจานอุ้มจะขอลอง test สนามให้ดูหน่อยนะว่าสนามมันเป็นยังไงบ้าง นี่พี่เบนก็มานะครับนี่ปัดตูดโชว์ฟ้าบเป็นไงเท่มาก ไปกันต่อ นี่วินนี่วินมาแล้วที่ด่านแรกฟ้าบเออหือเท่จัดเอาบอสบอสบอสแล้วโอ้ยขอนไม้ขอนไม้ยังไม่ได้ล็อกนะพี่ทีมบอกโอ้โห เกือบเพิดภาพกีฬามันๆซะละอ่านี่พี่ทีมขอโชว์ดันเนินหน่อยจริงๆสนามแห่งนี้ของเรานะจุดเด่นมันเลยก็คือเนินของเรานี่แหละที่แบบมันมีให้ฝึกซ้อมดันเนินกันคือดูจากในนี้นี่อาจจะดูแบบไม่ชันมากไปทำอะไรยกยกแยกแยกกัน แล้วก็จานตองขอโชว์ให้ดูปื๊ดเป็นไงควันขโมงอือหือถึงคิวบอสหนึ่งเราป้อมโอ้รถแกแรงมากบิดหน้าลอยดูดิดูดิอือหือป้าบดูหน้าดูหน้าลอยเออแล้วก็แล้วก็ถึงไปแล้วนะโอเค อ่า แต่เวลาพักก็มานวดมาพูดคุยครับนี่ ผู้จัดการสนามเราหน่อยพี่ป๊อปของเรานะแกมาทำนี่ ขยันกว่าไปทำงานอีกอะทุกวันนี้เข้าสนามกันตลอดคนนี้คนนี้เลยก็บอกโอ้โหเมื่อกี้ขนขอนไม้อันเบ้อเริ่มอ่ะแล้วก็มาทดลองกันดูนี่จานตองเออหือตองขี่ไม่ให้เกียรติเลยอะ โอ้โหแกล้งขี่แบบล้มๆหน่อยดิเออเออต้องงี้ดิเขาอุตส่าห์ทำมาปะโทเอาเอารีบมาดูรีบมาดู เอาเอาเอาไปดูอะไร บาสไปดูยาง พี่แกว่ายางเป็นรอยโถเอ้ยเนี่ยครับก็พวกเราก็อยู่กันประมาณนี้นะเออเล่นกันแบบพี่น้องอะนะอืมใช่ยิ่งสนิทยิ่งอำกันอืมโอเคแล้วก็นี่ ครอบครัวนะพาเจ้าแม็กนัมมาพี่มิวก็มาอ่า พาแม็กนัมไปซ้อนโชว์ตัวนะทักหน่อยทักหน่อยเอ้ยแม็กนัมเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวล่วงเอาพี่เหน่งโอ้ยให้ลูกทำอะไรเนี่ยตาย
พยายามจะ bye bye แล้ว
แล้วตรงนี้ก็เป็น base camp ของเรานะครับนี่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเลยก็จะรวมตัวพี่น้องของเราทั้งหมดก็จะมาอยู่กันที่ตรงนี้นะครับอ่านี่เสือเหลืองของผมตัวแข่งก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันถัด เจอกันถัดไป อี พี หน้านะครับเดี๋ยวพามาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ